เต้นตู้อาตุลีนิ่งยอเต้นติดตู้น้องไอรีนมารายการของเราเพราะว่ารู้ว่ามารายการนี้แล้วมันดังอือใช่แล้วนะอยากจะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงโอ้โหต้องบอกวันนี้เนี่ยนอกจากจะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยจะมีคนนำพาเราไปสู่ดวงดาวอ ไปถึงจุดสุดยอดอารมณ์แบบเดตสตาร์เลยป่ะพี่อ้าวโอ้ยยี่กวายเดี๋วนี้พร้อมหรือยังพร้อมค่ะเต็มที่นะเต็มที่ค่ะขอเชิญ killer dancer ครับใช่ครับดวงดาวไหมดวงดาวไหมใจสันเลยพี่ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ผู้ชาย ไม่ค่อยดีกันแต่ทำไมทำไมไม่ค่อยดีู่แกผู้ชายเอ้าหนูก็เขินไงอ้หนูเป็นคุณลัตตีพี่อะน้องเขาตื่นเต้นใจสันทำไงดีฮะทำให้เขาหายตื่นเต้นนิดนึงง่ายนิดเดียวไปอยู่ข้างในเลยอะเชิญเจ้าหน้าที่ครับใช่ครับอย่างที่บอกว่าน้อยิไม่ต้องทำอะไรมากพี่เขาพาเราไปไหนเราไปกับเขาถูกต้องอย่าไปเก่งปล่อยตัวตามสบาย รับรองยิ่งกว่าเวทีประกวดไหนๆน,นะครับผมไม่มีเวทีไหนเหมือนเวทีนี้ครับผมอ้อยโอ้ย,อย,อยเพิ่งร้องสิอ้ยอยยังไม่ทันทำอะไรรลล้องอ้อยอ้อย <ś les> อ่ะพร้อมหรือยังที่จะพิสูจน์ความรักที่มีต่อเสียงเพลงครับไอรีนพร้อมค่ะพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอร้อง อย่าหยุดร้องขอมอบเวทีนี้ให้กับน้องไอรีนพร้อมกับเพลงกลั่ปลีครับสินเลิศคาราโอเคะค่ะท่องไปนี่ยามราตรีแต่งตังสบายเต็มดี อะไรเลยอโอ้ยจี้โอ้ยี่คนตองคนตาหนูทะลงขึ้นไปข้างบนหมดแล้วไอ้คนตาไม่ได้กลัวคนน้ำลายยืดดีกว่าหน <c oughs> ูอ่ะ, <c oughs> อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี <c oughs> ๋ยวแป๊บนึีอ่ะ <c oughs> เป็นไงบ้างการแบบว่ามีคิดลดันเซอร์ของเราพาไปสู่ดวงดาวซ <c oughs> ุป,ปเ,เปอร์ดนานพี่ไม่เข้าใจหรอไอ้ไข้างบนมาหัวล้อเป็นไปหัวล้าปะ หัวล้อไปบอกเขาหัวร้อแล้วอย่าลืมโหวตด,ด้วยหัวล้อได้หัวล้อไปใครไม่โหวตแล้ววันนี้น <ะ S 2> เดี๋ยวเจอกันอ่าขอเสียงปรบมือด,ด้วยนะขอบคอวพี่ครับใครกล้าทินเลิกทะาลาอเก่งไทยแหล์ขอร้องอย่าหยุดร้อง